พญามือลิงค่ะนี่ พญามือลิง พญามือลิง ใบพญามือลิงค่ะเนี่ย แก้มะเร็งปอดพุ้นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะเนี่ย หอม กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอม บ้านสาวขอนแก่นกับพุ่มบักใหญ่คือกันค่ะ <laughs> จ้า นี่ละหลายอยู่ จ้า สรรพคุณดี ยาเป็นร้อยชนิดพุ้นละอยู่ในนี่ ปลูกอันใดก็ส่งไข่อยู่ตัวละค่ะ ขึ้นดีดี คุณสามีเพิ่นเป็นทั้งโค้ชเทนนิส เป็นทั้งหมอสมุนไพร เป็นทั้งนักกายภาพหมอนวดเนาะค่ะเนาะ จ้า นั่นล่ะ ก็อยู่นำกันนี่ล่ะค่ะ เบิ่งกันไปตามภาษาผู้เฒ่า <laughs> วัย สว เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็มาคุยกัน จ้า จ้า นั่นล่ะ กัน พี่น้องผู้ใดมีความรู้จั่งใดก็แชร์มาเด้อค่ะเด้อ จ้า ในอันนี่ล่ะ ในเฟซบุ๊กนำเฮานี่ล่ะ นำกันนี่ล่ะจ้า